ณตอนนี้เรารู้กันแล้วว่าคุณอัจฉริยะเนี่ยณตอนนี้เขาถอนตัวแล้วไม่ขอเกี่ยวข้องกับกลุ่มของคุณชัยวัฒน์แล้ว
อืม
แม่รู้สึกยังไงกับเรื่องนี้
ดีมากเลยค่ะ คุณแม่ขอเองแหละ
อ๋อเหรอ
ขอผ่านรายการพี่บุ๋ม
ค่ะ
พี่บุ๋มบอกคุณแม่อยากพูดอะไรพูดไปเลย
ค่ะ
คุณคุณแม่ก็ขอเลย คุณอัจฉริยะคะกรุณาอย่ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องคดีของน้องโม
ค่ะ
เรื่องของคุณแม่เนาะอย่ามาเกี่ยวข้อง เพราะว่าสิ่งที่คุณพูดออกมาเนี่ย แล้วคุณมาประกาศโชว์เป็นแผงกระดาษอะไรเงี้ย มันไม่ใช่ความจริงคุณคุณไปเอาความเท็จจากมาจากคุณชัยวัฒน์มาพูด
อืม
ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องของคุณด้วยซ้ำไป คุณคุณจะผิดนะคุณแม่ก็ว่าอย่างนี้อ่า
ค่ะ คือก่อนหน้านี้แม่กับคุณอัจฉริยะเนี่ยก็เคยมีปัญหากันเพราะว่าเขาปล่อยคลิปเสียงแม่ถูกไหม
ใช่ ใช่ค่ะ เคยมีเคยมีเขาคือ คือถ้าพูดก็พูดแล้วนะ คุณอาจพี่อาจคือพี่อาจเนี่ย ชอบมาหลอกพวกเราว่ามีมีเอ่อหลักฐานหลักฐานมีมีเดี๋ยวผมมาโชว์รายการของเขาว่าที่ที่ได้เงินอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะเขาก็มาพูด มีหลักฐานเรื่องฆาตกรรม มี เสร็จแล้วก็ไม่เห็นมีสักทีเราก็จัดที่ประชุมจัดคนรอประชุม แล้วก็จะจะให้เขาโชว์หลักฐาน
ค่ะ
เขาไม่ได้มาค่ะ แล้วก็ไม่เอาหลักฐานมาให้ดู แต่เขาไปฟ้องคุณแม่ที่ศาล
อ่าแล้วอย่างนี้แม่โกรธเขาไหมเรื่องปล่อยคลิปเสียงเนี่ยแม่จะดำเนินคดีไหม
อ่า ไม่หรอกคลิปเสียงมันก็เออมันเป็นฝ่ายเดียวเนาะ
ค่ะ
ฮะมันมันมันไร้สาระด้วยคุณแม่ฟังแล้ว มันไม่ได้สำคัญเท่าไหร่
ค่ะ
ค่ะ
เอาเอาจริงๆแล้วคุณแม่อะถ้าไม่ฟ้องไม่ดำเนินคดีแล้วแม่โกรธเขาไหมคุณอัจฉริยะเนี่ย
โกรธมานานแล้วค่ะ
โอ้โหโกรธมานานแล้วด้วยแม่โกรธ
เป็นปี
แม่โกรธกี่เปอร์เซ็นต์
พี่อัดเหรอ
ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ยยังไม่เต็มร้อยนะแม่ยังไม่เต็มร้อยนะคุณอัจฉริยะ
อ่า
ถ้าเต็มร้อยนี่จะเบอร์ขนาดไหนเนี่ย จะขนาดไหนเนี่ยถ้าเต็มร้อยอ่ะ
เออเออ ทัวร์มาลงทัวร์มาลง